โรงเรียนธนาคารวัดบางสะแก อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เปิดทำการปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ อุปกรณ์ต่างๆยังคงเท่าเดิม แต่หัวใจแห่งการออมเกินร้อยค่ะ
ธนาคารใหญ่ก็จะมีเคาน์เตอร์แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ค่ะ แต่ที่ธนาคารโรงเรียนเราก็ใช้ห้องเรียนธรรมดาใช้มือเขียนแทนค่ะ
ริมระเบียงคือที่ทำการโรงเรียนธนาคารวัดบางสะแก แม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กจิ๋ว มีนักเรียนไม่ถึง หกสิบ คน แต่ทำโรงเรียนธนาคารมาหลายปี ปีนี้น้องจอย บุษยากรรุ่งอุทัย ชั้นป หก สมัครมาทำหน้าที่อย่างแข็งขัน ฝึกการทำงานด้านตัวเลขและบริการ
การมีโรงเรียนธนาคารนะคะ ก็ดีที่ว่านักเรียนทุกคนก็ได้รู้จักการอดออม และก็ได้รู้จักการวางแผนการใช้เงินค่ะ
น้องแพร ลักนารา จันทรมณี ก็ชอบทำงานบริการแบบนี้ค่ะ
ได้เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารหนูก็ได้ฝึกการทำธนาคารค่ะ อยากเป็นเจ้าหน้าที่การเงินค่ะ
ประสบการณ์ที่น่าประทับใจในกิจกรรมโรงเรียนธนาคาร บอกเด็กๆว่า ใจสำคัญกว่าเครื่องอำนวยความสะดวกหลายเท่า